ฮัลโหลเธอ こんにちは ตอนนี้นะจ๊ะป้าก็อยู่ที่ญี่ปุ่นค่ะ แต่อย่างป้านะคะ ป้ามาธรรมดาไม่ได้จ้ะเธอจ๋าป้าพกหมอนวดมาด้วยค่ะ ทริปญี่ปุ่นรอบนี้นะเธอ ฉันเดินทางหนักมาก นั่งเครื่องบินมาจากไทยนะเธอ ห้า ชั่วโมงเธอ และนั่งรถต่อไปสกีรีสอร์ทอีกที่ต่างจังหวัดเธออีก ห้า ชั่วโมงจ้ะเธอ แต่ไม่ต้องห่วงนะจ๊ะ ป้าพกตัวช่วยที่เลิศมากมาด้วยจ้ะเธอ เครื่องนวดคอบ่าไหล่ไฟฟ้านะจ๊ะเธอ FULI จ้า เหมือนป้าพกหมอนวดมาด้วยเลยอะเธอ ป้าเป็นคนติดนวดมาก เครื่องนี้พกไปได้ทุกที่ตลอดเวลาเลยค่ะ ตรงที่หัวนวดนะเธอ คล้ายกับนิ้วมือคนเลยบีบบีบนวดนวดคลายเส้นได้ดีมาก ขยับซ้ายขยับขวาเธอเรา control ได้เลยอะเธอ เหมือนมีนิ้วมากดที่คอบ่าไหล่เราตลอดเวลาเธอเลิศอะเธอ ความล้ำก็คือเขามีโหมดประคบอุ่นค่ะทำให้คลายเส้นได้ดี หายปวดได้เร็วขึ้นด้วย และเครื่องนี้นะเธอไม่ได้นวดได้แค่บ่าไหล่นะจ๊ะเธอ ขาเอวนวดได้หมดเลย อยากจะนวดไปทางซ้ายไปทางขวาก็ปรับได้ ป้าใช้เครื่องนวดเครื่องนี้มาตั้งแต่ที่ไทยแล้วจ้ะเธอ นี่แบรนด์ FULI นะเธอ ใครสนใจไปหาซื้อด่วนนะจ๊ะแล้วเจอกันจ้ะ bye